ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมมาไหว้ผลไม้เก้าอย่างนะครับก็จะเป็นการไหว้กลางบ้านนะครับครับรองด้วยผ้าขาวบางนะครับแล้วก็มีถาดหรือภาชนะใหญ่ๆนะครับจัดผลไม้ให้สวยงามนะครับผลไม้ที่มีทั้งหมดเก้าอย่างครับก็จะมีกล้วยนะครับกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับผมอ่ามะพร้าวน้ำอ่อนมะพร้าวน้ำอ่อนก็คือความมีชื่อเสียงนะครับกล้วยก็คือกวักโชคลาภนะครับอ่าทำอะไรก็ง่ายๆนะครับเหมือนชื่อนะครับกล้วยกล้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ส้มนะครับส้มก็คือความโชคดีครับสาลี่คือโชคลาภมาถึงนะครับผมสับปะรดก็คือโชคลาภหลั่งไหลนะครับอ่านะครับผมองุ่นแดงก็คือความเจริญงอกงามนะครับผมแก้วมังกรก็คือความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยนะครับครับสิ่งของที่เตรียมก็คือน้ำสะอาดห้าแก้วนะครับผมอ่าแล้วก็ธูปคนละห้าดอกอ่าแล้วก็ดาวเรืองนะครับดาวเรืองเก้าดอกหรือว่าพวงใหญ่นะครับอ่าหรือว่าเป็นพวงมาลัยเล็กๆก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเอ่อหมากพลูนะครับเก้าคำหรือห้าคำนะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับอ่านะครับก็เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลภายในบ้านนะครับให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะครับทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายนะครับผมอ่าก็พยายามเลือกดอกไม้เอ่อขอโทษนะครับเลือกผลไม้ที่สดๆสวยๆมานะครับผมก่อนจะเอามาจัดก็ต้องล้างทำความสะอาดทุกอย่างนะครับผมนี่ครับตามรูปเลยนะครับผมอ่านะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่าก็เพียงแต่แนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปทำดูนะครับก็จะชีวิตก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับอ่าไม่ไม่ขัดสนครับไม่ขัดสนเงินทองนะครับอ่านะครับอ่าภาชนะที่ต้องเตรียมก็คือธูปห้าดอกนะครับเทียนหนึ่งคู่นะครับอ่าแล้วก็น้ำห้าแก้วนะครับผมดอกดาวเรืองหรือพวงมาลัยก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ผลไม้มงคลที่กล่าวมานี้นะครับผมครับใครที่หาซื้อทับทิมได้นะครับลูกพลับได้ก็ก็ดีนะครับผมพอดีผมหาซื้อไม่ได้ก็เลยเอาชมพู่มาแทนนะครับอ่านะครับอ่านี่ครับก่อนจะเอ่อเอามาจัดลงภาชนะก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆครับอ่านี่ครับพวงมาลัยเดี๋ยวผมก็จะไหว้บนศาลศาลหรือว่าหิ้งพระส่วนอื่นด้วยนะครับอ่าและพวงใหญ่ผมก็จะไหว้เอ่อกลางบ้านนะครับอ่านี่ครับแล้วก็มีหมากพลูนะครับชุดหมากพลูนะครับห้าคำหรือเก้าคำก็ได้นะครับผม อ่านี่ครับจัดใส่ถาดแล้วนะครับผมอ่ามีมะพร้าวอ่อนแอปเปิ้ลนะครับสาลี่นะครับ อ่าส้มเขียวหวานชมพู่แก้วมังกรสับปะรดนะครับผม และก็องุ่นนะครับผมอ่าแล้วก็พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าแล้วก็จุดเทียนนะครับ จุดธูปคนละห้าดอกนะครับผม อ่านะครับก็ไหว้ขอขมานะครับเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับกลางบ้านนะครับ อ่าเพื่อให้ท่านได้ช่วยเหลือเรานะครับอ่าให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับสุขภาพดีนะครับทำการค้าขายดีนะครับเรียนดีนะครับผมการเรียนดีธุรกิจการงานดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีหมดเลยนะครับผม อ่า ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปทำดูนะครับจะได้ผลนะครับผมแต่ว่าก็จะก็จะไม่ได้ผลทันทีทันตานะครับผมอ่านะครับต้อง ใช้เขาเรียกว่า ทำด้วยใจด้วยนะครับทำด้วยใจด้วยนะครับ อ่าก็จะเป็นความเชื่อนะครับ ทำแล้วดีนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปทำดูนะครับผม ทำทุกๆสามเดือนนะครับหรือว่าหกเดือนนะครับผมอ่านะครับ การไหว้นี่เราก็จะปล่อยให้ธูปเทียนดับหมดนะครับอ่าถึงจะลานะครับผม อ่าลาเวลาเราลาเราก็เอามือนะครับไปจับที่จานถาดผลไม้นะครับแล้วก็ขอขอลาท่านนะครับว่าขอเหลือเดนเหลือชานนะครับลูกขอนำไปทานนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมอ่าครับให้ลูกอยู่ดีมีสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองอะไรนะครับเพื่อนๆก็กล่าวไปนะครับประมาณนี้นะครับผมเหมือนเราลาของที่เรา เราถวายพระนะครับหิ้งพระนะครับผมประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเอาแจกจ่ายเพื่อนบ้านก็ได้นะครับยกเว้นองุ่นนะครับองุ่นไม่ต้องให้เพื่อนบ้านนะครับผม <laughs> เป็นความเชื่อนะครับผม อ่านะครับ สับปะรดก็เอ่อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมส่วนส้มก็เป็นความรุ่งเรืองความสำเร็จนะครับอ่านะครับ จะใช้ส้มสีเหลืองนะครับพัน ส้มสีทองหรือสีเขียวก็ได้นะครับตามที่สะดวกนะครับผมเรื่องของกล้วยก็คือใช้กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับ อ่ากล้วยหอมก็เป็น สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับอ่าจะตกทอดสืบไปถึงลูกหลานนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเป็นความเชื่อนะครับ องุ่นแดงก็คือเอ่อเขาเรียกว่า เป็นสิ่งมงคลเหมือนกันครับคือความอุดมสมบูรณ์ความเจริญงอกงามนะครับผมอ่าก็จะนิยม อ่าใช้องุ่นแดงหรือองุ่นเขียวครับแล้วแต่นะครับผม อ่าก็พยายามหาผลไม้ที่เป็น สิริมงคลนะครับ ชื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม เพื่อนๆก็เข้าไปดูด้วยนะครับใน การไหว้ผลไม้นะครับอะไรที่ห้ามไหว้นะครับผลไม้ชนิดไหนที่ห้ามไหว้ก็เข้าไปเลือกดูนะครับ ใน YouTube นะครับหรือว่า Google นะครับผมก็จะทราบดีนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อมด้วยนะครับผมขอทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณครับ